โอ้
ก็ผสมน้ำจิ้มก่อน
นี่นี่ตกลงกินน้ำจิ้มหรือกินอาหารเนี่ยดูดิ
นี่
ดูดิ
ผสมน้ำจิ้มก่อนนี่มะนาว
ดูดิ น้ำจิ้มมันเต็มชามมากเลยอ่ะ
นะ
นี่น้ำจิ้มนะคะอันนี้
แล้วก็มีพริกนี่กระเทียม
อันนี้เฉพาะน้ำจิ้มนะ
กระเทียม
โอ้โหกระเทียมเยอะมาก
แล้วก็มีพริกเออพริกนี่
อืม น้ำจิ้มน้ำจิ้ม เมื่อกี้ใส่พริกไปแล้ว
ได้นี่ไงพริก
พริกเขียวมากอ่ะ
นี่พริกแล้วก็ผสมกันก่อน
นี่ต้องผสมพริกโอ้โห เฉพาะพริกนี่ก็แซ่บแล้ว
นะ นี่นะ
เดี๋ยวเรารออาหารมาก่อน
อันนี้อยู่บาร์บีคิวพลาซ่านี่
วันนี้เรามากินที่บาร์บีคิวพลาซ่านะคะน้ำจิ้มหายไปแล้วตอนนี้เราก็จะมา
นี่ก่อนอื่นเรา
น้ำน้อยไปปะ
ฮะ
ก็ให้
น้ำน้อยเหรอเอาน้ำน้อยเติมได้นี่ไงเขามีน้ำซุปให้
น้ำอันนี้น้ำซุป
น้ำซุปโอ้ยควันขึ้นควันขึ้น
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ดูมันดูดเลยมันดูดมันดูดดูมันดูดดิ
ดูเมนูอันนี้อันนี้เปิดแล้วถูกแล้วถ้าถ้าถ้าดูดอย่างนี้คือเปิดแล้วถูกเออเพราะว่ามันดูดเข้าไปแล้ว
เราก็กินอันนี้เล่นไปก่อน
เราก็กินผักไปก่อนทุกคน วันนี้เราชวนทุกคนมากินที่บาร์บีคิว
อย่างนี้นี่เอาผักทำงี้
พลาซ่า
นี่นะ เอาผักที่ลวกแล้วทำงี้
นี่นี่มีโลโก้นี่ไงบาร์บีคิวพลาซ่า
ผักเนี่ยตอนถูกน้ำแล้วมันจะหวานเขาเรียกว่าผักกระหล่ำปีเนี่ยแล้วก็น้ำจิ้มอย่างนี้
อันนี้คือกะหล่ำปลี เออแล้วเราใส่น้ำจิ้มเข้าไป
เห็นปะ
ไปฝั่งนู้นบ้าง
วันนี้เรากินเจ
เนี่ย
ฮะ
ฝั่งนี้
เห็นไหมนี่
นี่
ไปฝั่งนี้บ้าง
ผสมอย่างนี้
อ่า
น้ำนี้จะหมดแล้ว
โอ้แล้วเราก็จะกินผักลวกอย่างเดียววันนี้
อืม
เสร็จแล้วกลับบ้านได้
ใส่เข้าไปให้หมดเลย
เดี๋ยวพอวันแล้ว
นี่ข้าวกระเทียม
น้ำเต็มชาม
อ่าเอาผักใส่ให้หมดเอาผักใส่ให้หมด
นี่เป็นข้าวกระเทียม
อันนี้ข้าวกระเทียมคะลองชิมก่อน
อันนี้ได้ยัง
ข้าวกระเทียมก็
มันได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคนของเข้าไปก่อนเออ
นะข้าวกระเทียม
โอ้ข้าวกระเทียมน่ากินมาก
ข้าวกระเทียมก็อร่อยมาก
ข้าวกระเทียมน่ากิน ข้าวกระเทียม
ถ้าจะให้ดีเนี่ย
ข้าวกระเทียม
ต้องน้ำจิ้มที่เราผสมเนี่ย
อืม
หยอดสักหน่อย
ข้าวกระเทียมอร่อย
นะ นะ
ข้าวกระเทียมใส่อะไรมั่งไม่รู้เนาะ
โอ๊ย
อุ้ยอะไรกระเด็น อืม อืมอร่อยมาก
อืม
ข้าวกระเทียมข้าวกระเทียมอะไรอ่ะ
อุ้ย ผักจะโดดลง
ผักกระโดดเข้าไป
อะไรผักกระโดด
ผักหูดรูเข้าไป
เหรอ
เมื่อกี้ไม่ไม่ไม่เกือบเกือบเกือบ
ดูเข้าไปแล้วเครื่องมันพังนะ
ถ้าจับ ถ้าจับไม่
มันก็หล่นไปในห้อง
มันก็จะไปปล่อยข้างบนเนี่ยแบบมีผักลอยขึ้นมา
เดี๋ยวชุดหมูก็จะมา
แต่ตอนนี้
นี่แล้วก็เขาออเดิร์ฟอันนี้เขาเรียกออเดิร์ฟ
ตอนนี้สักครู่ทุกคน กินผักไปก่อนนะคะทุกคน
น้ำจิ้ม
นะ
อืมนี่เขามีน้ำจิ้มให้แบบนี้
ซื้อไปกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวดูซิเปิดซิอันนี้มีอะไรบ้าง
เขาเปิดเปิดดูที่มีกระเทียมมีอะไรให้ตัดเลยนะครับ
อืมกระเทียมนี่เอง โอ้
เขาจะให้ตัดให้ให้ผสมพริกเอาเอง
โห อืมอ่าแล้วนี่ด้วยเออ
ผสมน้ำจิ้มเอาเอง มีกระเทียม
โหพริกเขียวมากถ้าทานจะแสบเวอร์
เขียวอือ
เขียวอือเขียวอือ
นี่เป็นน้ำ
อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
มีมะนาวมะนาวเขาให้เป็นเขาให้เป็นขวดเลยนะมะนาว
แล้วก็มะนาว
แล้วก็มีน้ำมะนาวเป็นขวด
แล้วน้ำจิ้ม
ทุกคนเติมเอาเองได้เลยตามสบายใจ
ซอส
โอ้โหแล้วเราจะได้กินหรือยังเนี่ยไม่งั้นเราจะโดดเข้าไปในท่อแล้ว โอ้โหได้แล้วล่ะผักได้แล้วกินได้เลย ตอนนี้กินผักไปก่อนนะคะทุกคน
ได้เลยใช่ไหม
อ่าได้แล้วได้แล้ว
มันยังไม่ได้เลย
โอเคได้แล้วโอเค
ฝั่งนี้เขาจะให้ไม่อั้นเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดหมดไปเติมได้อีก
อ้าวหมดแล้วเดี๋ยวค่อยขอขอเติมเขาใช่ไหมโอเค
แล้วเติม
เติม
อ๋อนี่เติม
เติมเรื่อยๆขอบคุณครับ
อันนี้ผักเขาให้ฟรี
ใช่ผักนี่ให้ฟรีไม่อั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราเราจะเติมจนใส่ไม่พอเลย
ผักเนี่ยผักกาดอันนี้กะหล่ำปีเนี่ย
กะหล่ำปีนี่คือ
ตอนโดนน้ำตอนโดนความร้อนอ่ะไม่ต้องไม่ต้องใส่อะไรมันจะหวาน
มันมันจะหวานอยู่แล้วเนาะอืม
อัตโนมัติ มันมันเหมือนกับอะไรนะ มันเหมือนกับอ่าหัวหอมอ่ะ
มันก็จะทำให้น้ำหวานด้วยเนาะ
ใช่น้ำมันก็จะหวานโดยโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยเลยนะมีความหวานธรรมชาติ นี่เติมแล้วเห็นแล้ว
มาแล้วนี่ไงเติมมาแล้ว
ให้เต็มที่ เราเติมได้เรื่อยๆตรงนี้
สรุปแล้ววันนี้เรามากินผักนะคะทุกคน
กินเจ
<laughs> วันนี้เรา